คลิปนี้สำหรับท่านที่ถามผมมาว่า ทำอย่างไร ที่ใช้ท่อ พี วี ซี มาทำเป็นโครง รับน้ำหนัก หรือทำเป็นซุ้มมัลเบอรี่นะครับ อธิบายสั้นๆง่ายๆ คือ ซุ้มนี้ เห็นไหมครับ ตรงจุดกึ่งกลางตรงนี้จะเป็นสีทาง ตัวเนี้ยท่อ พี วี ซี เส้นนี้ จะเป็นเส้นหลักในการรับน้ำหนัก นะครับพอมาถึง ด้านนอกตรงนี้ก็จะใส่สามทางเห็นไหมครับแล้วก็เลื่อยไปทาง เสาซ้ายมือ ต้นทางซ้ายมือนะครับ กลับมาทางต้นขวามือ นะครับ มาเรื่อยๆมาที่ต้นขวามือ ซุ้มนี้มีความกว้างประมาณแปดเมตร เกือบเกือบแปดเมตรนะครับไม่ถึงแปดเมตรดีเพราะนั้นมันความยาวสูง ใช้ท่อสองเส้นต่อกัน ขนาดหกหุ่นนะครับ แล้วก็ใช้วิธีการ ตั้ง ตั้งแถวมุมทะแยง ไม่ได้ตั้งแถว นะครับอย่างเช่นเส้นนี้นะฮะผมจะใช้วิธีการ สานไขว้มา มุมทะแยง จากจุดนู้นนะครับ เห็นไหมครับแล้วก็เลื่อยมา ตรงนี้ก็จะมีเหล็ก เสาป้ายรับน้ำหนักไว้ก็คือใช้เชือกขึงนะครับอวน เอ้ย เออลวดมัดไว้นะฮะอันนี้ก็จะเป็นรับน้ำหนักส่วนหนึ่ง นะครับส่วนเส้นนี้ที่อยู่ตรงโคนมะลุมนะครับก็จะเป็นจุดที่ ทะแยงมานะครับ ใช้วิธีการรับน้ำหนักในมุมทะแยงนะครับ ก็มาลงที่เสาต้นนี้ ต้นนี้ก็จะมี ต้นมัลเบอรี่อยู่ต้นหนึ่งส่วนต้นนี้ต้นกลางนะครับตรงมาเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนลักษณะนี้ นะครับมาเป็นเส้นรับน้ำหนัก อีกจุดหนึ่งมาลงตรงต้น ขวามือหรือต้นตรงนี้นะครับ ข้างหลังของต้น แก้วมังกรนี่ก็คือ มัลเบอรี่นะครับ อันนี้ที่เห็นอยู่เนี่ยต้นมัน ซุ้มนี้มีแค่สองต้นนะครับมัลเบอรี่มีแค่นี้เอง ใช้วิธีการตัดแต่ง กิ่งมันก็จะขึ้นมาเรื่อยนะครับ แล้วเราก็โน้มลงมา มัดไว้กับท่อ พี วี ซี นะครับ เมื่อมันออกลูกเสร็จแล้วเราเก็บลูกหมด เราเก็บลูกหมดแล้วก็ลิดใบออกให้หมดเลย นะครับถ้าไม่ลิดใบออกมันก็จะเป็นใบอยู่นั่นแหละครับ มันก็ไม่มีลูกสักทีแต่พอเราลิดใบออกทั้งซุ้มเห็นไหมครับ เราดูภาพมุมกว้างนะครับมันจะไม่เหลือใบเลย แม้แต่ใบเดียว นะครับ มันจะไม่เหลือใบเลยส่วนใบที่มีอยู่ติดเล็กๆน้อยๆเนี่ยคือมันยังมีลูกอยู่ครับ ลูกที่ลงค้างรุ่นสุดท้าย เราก็ยังเว้นเอาไว้ อย่างเงี้ยครับ พอมันสุก นะครับพอมันสุกเดี๋ยวเราก็จะมาเก็บใหม่ เก็บแล้วก็ริดใบทิ้งไปเลย จะสังเกตได้ว่าเห็นไหมครับ พอมันเกิดกิ่งมาใหม่ เราสังเกตทีละกิ่งนะฮะ พอมันเกิดกิ่งใหม่มามันจะอ่อนโน้มได้ดูที่ปลายนิ้วผมนะครับเห็นไหมฮะมันจะมีตุ่มตา ตุ่มตา เห็นไหมครับมันจะมีตุ่มตา นะครับ ตรงนี้ก็เช่นกันเห็นไหมฮะมันจะมีตุ่มตาดอกอยู่ อ่ะมาอันนี้ก็เหมือนกันเราก็ใช้วิธีการโน้มเอาถ้าตัดเลยก็ได้นะฮะอันนี้แต่เราจะเอาตุ่มนี้ เนี่ยเราจะเอาตุ่มนี้ นะครับตุ่มนี้ตุ่มนี้ถ้าเราตัดตรงนี้ก็ได้แต่มันก็จะออกด้านนี้ แต่เราไม่ตัดก็จะออกด้านนี้เลยนะครับ เนี่ยตุ่มตาดอก เห็นไหมครับเนี่ยตุ่มตาดอกที่เกิด ช้าๆเห็นไหมฮะ นี่ก็เหมือนกัน เห็นไหมครับ ถ้าเราไม่ริดใบ มันก็จะเป็น ถ้าเราไม่ริดใบออกนะครับมันก็จะไปเลี้ยงเป็นใบหมดเลยแต่ถ้าเราเอาใบออกทั้งหมดนะครับเนี่ยตุ่มตาพวกนี้ มันก็จะออกเป็นลูก เกิดยอดด้วยเกิดลูกด้วยนะครับ เป็นยอดด้วยเป็นลูกเนี่ยเห็นไหมฮะที่เราเด็ดใบเสร็จแล้ว ที่เราเก็บลูกเสร็จแล้วมันแทงยอดขึ้นไปสูงๆแล้วก็ริดใบออกให้หมดเลยแล้วก็โน้มมันลงมา มันก็ไขว้สานไปสานมา ดูนะครับ ตาดอก ไม่เกินห้าวัน ที่เห็นอยู่เนี่ยไม่เกินห้าวัน เป็นตุ่มตาดอกลักษณะนี้ไม่เกินห้าวันนะครับ เดี๋ยวท่านก็จะเห็นลูก ไม่ใช่ค่อยๆทยอยขึ้นมาให้ท่านเต็มไปหมดเลยนะครับ ทุกข้อ เต็มที่นะครับซุ้มนี้จะออกลูกทั้งหมด ตุ่มตาดอกทั้งหมดที่ท่านเห็นอยู่เนี่ย เนี่ยครับ ที่ท่านเห็นอยู่นี่นะครับเนี่ยตุ่มตาดอก ที่เห็นอยู่นี่เห็นไหมครับ อันนี้เป็นโครงสร้างหลัก โครงสร้างหลักก็กิ่งเมนหลักครับ สองต้นประสานกันซ้ายและขวาผูกมัดโยงเอาไว้มันก็จะ อยู่ได้ด้วยตัวมันเอง นะครับเห็นไหมเนี่ยตุ่มตาดอกที่กำลัง จะแตกเป็นดอก ถ้าไม่ริดใบไม่มีดอก แต่ถ้าริดเล็บใบหมดแล้วประมาณนี้ประมาณห้าวัน เต็มนี้เออซุ้มนี้ไม่เกินครึ่งเดือนนะครับมันก็จะเป็นลูกทั้งหมด เดี๋ยวอีกครึ่งเดือน เรามาดูกันว่า จะได้ลูกดกขนาดไหน อ๋อบางท่านถามผมมาใน inbox ส่วนตัวนะครับเยอะมากเลยว่า เออมันอยู่ได้ยังไงเราเวลามันออกลูกมันรับน้ำหนักไหวเหรอ เนื่องจากของเรา มันมีระยะกว้าง นะครับที่เกือบเกือบแปดเมตร เพราะนั้นเรามีตัวหนึ่ง เอาไว้ค้ำเวลาที่มีลูกมาก เราก็จะค้ำตรงเมนกระดูกเมนหลักนะครับ นะฮะนี่นี่ผมมีเหล็กค้ำผมไว้ เสาค้ำนะครับ ดูนะครับ เวลาที่ มันออกลูกเยอะ มาก น้ำหนักเยอะมันอาจจะกดแล้วห้อยย้อยลงมา ยุบติดหัวเราเองนะครับเราก็จะใช้เสาค้ำ ประมาณนี้ ง่ายๆ นะครับ ถ้าเวลาริดใบเราก็เอานี้ออกซะ เนี่ยฮะ มันจะได้เตี้ยทำงานสะดวก แต่เวลาออกลูกดกเราก็ค้ำมันขึ้นใหม่ๆแต่ค้ำตรงจุด รับน้ำหนักของทั้งหมดนะครับ ทั้งเสา ทั้งซุ้มสามารถทำเป็นซุ้มนั่งเล่น นะครับมีหม่อนใครมีหม่อนอยู่เนี่ยสองต้นคู่กันหรือต้นเดียวก็ได้ทำทำเป็นซุ้มนั่งเล่นทางล่างจะปูไม้หินอ่อนหรืออะไรก็ได้นะครับ เอ่อให้ร่มด้วยให้ลูกด้วยกินได้ด้วย และถ้ามีเยอะผมเองผมก็ไว้ทำไวน์ทำน้ำผลไม้น้ำหม่อนเบอร์รี่ กินสดแจกจ่ายกันไป อะไรประมาณนี้ครับได้ประโยชน์ด้วยครับ สำหรับอันนี้คลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับท่านที่ถามมาว่า ขึ้นโครงอย่างไร นะครับ รูปแบบไหนลักษณะไหนแล้วก็มีกี่ต้น คำตอบนะครับมีสองต้นซ้ายและขวาใช่ไหมฮะ ต้นมันอยู่ข้างล่าง มีสองต้นเท่านั้นเองครับ แต่ใช้วิธีการเลี้ยงกิ่งตัดแต่งกิ่งไปเรื่อยๆ เมื่อครบสี่ครั้งออกลูกให้ครบสี่ครั้งแล้วก็โละใหม่หมดเลย เมื่อครบสี่ครั้งเราก็โละกิ่ง เล็กๆน้อยๆนี่ออกใหม่หมดเลยตัดทิ้งให้ใหม่หมดตัดแต่งกิ่งทำเสาใหม่หมดเลยมันก็จะออกมาอีกอย่างเงี้ยฮะ